1 2 3 สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจะมาแนะนำการใช้งานเจ้า Chromecast กันต่อนะครับ คราวนี้จะมาอธิบายในส่วนของการใช้งานจากตัว PC กัน เราจะสั่งงานจาก PC ให้เจ้า Chromecast เปิดวิดีโอตามใจเราต้องการนะครับ เริ่มกันเลยครับ ผมได้จดไว้นะครับในส่วนของ Chromecast ก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกต เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าเจ้า Chromecast เนี่ยในส่วนของการทำงานเนี่ยดียังไงบ้างสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับสั่งงานได้ดีแค่ไหน มาดูกันครับอันดับแรกดูไฟล์หนังจากเครื่องคอมเราได้ ไปดูกันครับ แอปของเจ้า Chromecast แอปของเจ้า Chromecast นะครับ แอปของเจ้า Chromecast ต้องอาศัยแอปจาก Google Chrome เราต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ ให้ไปที่ Chrome Chrome App Chrome App นะครับ ให้เข้าไป ให้ search คำว่า นั่นแหละ ผมลืมแล้ว ซ้ายผมโหลดไปแล้วนะครับ ซ้ายบนเลย จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Video Stream for Google Chromecast นะครับ ตัวนี้ Video Stream Video Stream อะไรนะ Google ลืมแล้ว for Google for Google เท่านี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับ ด้านล่างนี้นะ Video Stream for Google ตัวนี้ เรามาเปิดกันครับ พอเปิดเจ้าแอปขึ้นมา ก็จะปรากฏหน้าจอหลักเป็นแบบนี้นะฮะ ให้เราเลือกครับ Call Video สามารถที่จะใช้แอปในส่วนของมือถือได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าเจ้าวิดีโอแอปตัวนี้จะทำในส่วนของมือถืออย่างไรบ้าง แต่ณวิดีโอนี้เราจะใช้ PC เป็นหลักก็คือคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ เลือก Choice Video ครับ มันจะให้เบลไปหาเจ้าวิดีโอที่เราต้องการดู ณ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นวิดีโอที่ไหนดี ผมลบไปหมดแล้วใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะ พอ double click เจ้าตัว Chrome จะให้เลือกส่งไปยังครับ เราเลือกเลย Chromecast การติดตั้งก็ไม่ยาก ให้ย้อนไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ให้นะครับ เราไปดูที่หน้าจอนะครับ นี่ปรากฏขึ้นมาแล้ว ผมจะให้ดูทั้งสองจอนะครับ จอล่างและจอบน จอบนและจอล่าง จอล่าง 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 จอบน stream
เมื่อกี้
เป็นไงบ้างครับ กระตุกไหม เห็น buffer ไหมครับ นี่คือ ข้อแตกต่างนะ ซึ่งตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับสัญญาณด้วยนะครับ ซึ่งสัญญาณของทางบ้านผม เนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยดี ก็อย่างที่เห็นครับ จะมี buffer อยู่ค่อนข้างมาก แล้วก็การดูจะตะขุกตะขักนะครับ ข้อนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ในส่วนของข้อที่ 1 มันดูค่อนข้างยากเลยนะครับ การส่งเนี่ย นะจ๊ะนะโอเค ถัดมาครับ ในหัวข้อที่ 2 กันเลย ตอนนี้ผมจะต้องยกเลิกนะครับ ให้ไปคลิกที่มุมขวาบนเมื่อสักครู่นะ ขวาบนตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มหยุดครับ เพื่อที่จะให้เจ้าตัว Chromecast เนี่ยหยุด ถ้าไม่หยุด แล้วเราสั่งเบิ้ลเข้าไป โอกาสมีอึ้ง มีโอกาสอึ้งนะครับ ตัวเจ้า Chromecast เนี่ย พอเหมือนกับสั่งงานซ้อนปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เจ้าตัว Chromecast มันอึ้ง มันทำอะไรได้ไม่ได้เลย อันนี้ผมเจอมากับการใช้งานเลยนะครับ โอเค ข้อที่ 2 กันต่อเลย ข้อที่ 2 นะครับ ดูไลฟ์จาก Facebook ได้ เรามาลองดูครับ ดูไลฟ์จาก Facebook นะ ผมจะเข้า Facebook ของผม เพื่อที่จะไปหา ไลฟ์ดูกันนะครับ หวังว่าไปดูแล้วคงจะ ไม่ โดนแบนนะ <laughs> ดูแป๊บเดียวนะครับ ดูให้เปรียบเทียบให้รู้ว่าเจ้าตัว Chromecast เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้อธิบายไปพร้อมๆกันนะครับ ดู live stream นะ โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ หนักไปครับวิดีโอเรื่องนี้ โอเค อันนี้น่าจะได้อยู่ วิธีการ เราก็กด play เลย
ฉันเป็นปีศาจเหรอ
พอเรา play ปุ๊บ
หมายความว่าไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วเหรอครับ
เอาผมขอเบาเสียงกันนะ
เมื่อปีศาจทำสัญญากับมนุษย์ เพื่อรับของตอบแทน
โอเค หลังจากที่ ผมขอเบาอีกสักนิดนึง ผมปิดเลยแล้วกันนะ หลังจากที่เรากด play ในส่วนของ Facebook Live แล้ว จะมีไอคอนเหมือนกันนะครับกับเจ้าหน้าจอของเรา ก็คือเป็นจอแล้วก็เป็นคลื่นสัญญาณ Wi-Fi ตรงมุมด้านล่างซ้าย ให้เรากดเลยครับ ปึ๊บ เหมือนเดิม พอกดมันก็จะให้ส่งไปยังอะไรล่ะ ก็ Chromecast นั่นเอง คลิกเลือกเลยครับ สักพักหนึ่งเจ้าตัว วิดีโอของไลฟ์ Facebook ก็จะไปปรากฏในหน้าจอของทีวีของเรา ดูกันนะครับนานขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า ไลฟ์จาก Facebook เนี่ย
อิเซ
มันจะ
วันนี้ยังมีงานอีกอย่างหนึ่งนะพอดีโคเนโกะมีงานอัญเชิญสองงานซ้อนน่ะ
กระตุก แย่เลย เศร้าเหมือนกันนะครับดูไปสักพักนึงเนี่ยมันจะมีการกระตุกเกิดขึ้นพอกระตุกปุ๊บมันก็จะวึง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 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอีกเช่นเคยซึ่งผมบอกไปแล้วว่าสัญญาณทางบ้านผมเนี่ย
ก็เลยจะให้นายทำเคส
มันค่อนข้างแย่ นะครับโอเค
ภาพ
อันนี้คือข้อที่2ครับดูไลฟ์
สิ่งนี้เซ
จาก Facebook นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างกระตุกนะ
ตราประทับ
โอเคผมขอปิดนะครับ
ของตระกูล
จุดไปเลย อันดับถัดมาเรามาคุยในส่วนของข้อที่3กันซิงค์หน้าจอจาก PC ไปสู่เจ้า Chromecast กันนะครับเริ่มต้นเลย มาดูครับ ซิงค์ยังไงนะครับ ก็ เราจะใช้ ผมจะยกตัวอย่างเป็น โชบ้านะครับ ใช้เป็นเว็บไซต์ของผม และก็ คลิกเลือกเจ้าสัญลักษณ์เหมือนเดิมครับเช่นเคย เปลี่ยนจากส่งไปยัง ครับให้คลิกที่มี dropdown นะครับให้เลือกเป็น Cast Desktop แล้วก็เลือกเหมือนเดิมครับ Chromecast จากใครเล่าแชร์เสียงไปด้วยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็กดปุ่มแชร์ได้เลย สังเกตได้ว่า หน้าจอเห็นไหมครับ ก็จะไปปรากฏแล้ว ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่จะมี delay นะครับสังเกตได้ว่าเราจะมี delay แล้วก็ จะ สังเกตได้ว่าจะมี delay นะครับซึ่งตรงนี้ผมจะลองเปิด YouTube ให้ดูนะครับ จะเปิดสักหนึ่งอย่างที่ ไม่เจอลิขสิทธิ์ละกันนะ ก็เป็นของผมเองละกัน แอบโปรโมทนิดนึงครับโปรโมทไปเรื่อยๆฮะ โอเคสตูดิโอผู้สร้าง ไปดูตรงนี้ครับมานี่เลย ปั๊บ
สวัสดีครับวันนี้ผมนายวิศรุต
เสียงมีนะ
จะมารีวิว
เสียงในทีวีมีนะครับเรื่องเสียงนะครับ
ลำโพง
เราปรับดังตรงนี้เท่าไหร่
อะไร
จะไม่มีผลกับเจ้าตัว Chromecast
Store ครับ
นะครับ
ซึ่ง
เห็นไหมฮะ
เป็นผู้นำเข้ามานะครับก็เลย
คือมันจะไม่จูนเข้าหากันนะครับ
หามาใช้ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นความดังขึ้นอยู่กับเราปรับอยู่ใน
แต่ว่า จะซื้อที่ไหน
Google Play ครับ
ซื้อมา
เราปรับใน Chromecast นะครับ
เลย
ซึ่งตรงนี้ก็
กับ AIS
แล้วแต่เลยนะโอเค
เข้ามาก็เลย
เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปในส่วนของหัวข้อที่เท่าไหร่นะ ในหัวข้อที่3นะครับคือการซิงค์หน้าจอ มี delay บ้างนะครับ เปิดดูก็ไม่มีการกระตุกอะไร แต่ว่าระหว่างหน้าจอกับตัวเจ้าเครื่องเนี่ย มันก็จะมี delay กันนิดหน่อย แต่ถ้าสมมติถนัดอยากจะให้ sync กันเลยก็ผ่านเจ้าสาย ซึ่งใช้สายมันก็เกะกะเนาะ ผมว่าใช้สัญญาณ Wi-Fi จากที่บ้านเนี่ย มันจะเจ๋งมากเลยนะ โอเค ถัดไปครับ อันนี้ผมขอหยุดนะ อย่างที่ผมบอกนะ ว่ามันจะส่งข้อมูลซ้ำกันไม่ได้นะครับ อ้าว หยุดแล้วอะหยุดแล้วนะ สั่งให้ฉันนั้นหยุดรักเธอ หยุดสิ โอเค ถัดไปครับ หัวข้อที่ 4 ครับ มาถึงหัวข้อที่ 4 ดูหนังจาก URL ที่เรา Copy ไปวางไว้ในโคมกันนะครับ <laughs> ข้อนี้ผมชอบมาก วิธีการนะครับ ให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราไปที่แอปของ Google Chrome เหมือนเดิมครับ เราจะไปดาวน์โหลดเจ้าแอปที่ชื่อว่า Cloud Drive ครับ เหมือนเดิมครับ Chrome App เข้าไปครับ หลังจากเข้าไปเสร็จแล้วก็ CLUDDRIVE ดูสิ ขึ้นไหม Cloud Drive ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็นี่เลย Cloud Drive URL to Chromecast นั่นเอง กดดาวน์โหลดเพิ่มใน Chrome ได้เลย พอเพิ่มเสร็จก็จะมีแอปตัวนี้ปรากฏขึ้นมา เราจะไม่ใช้การคลิกจากไอคอนนี้ เราจะใช้การคลิกจากไอคอนนี้นะครับ ไอคอนนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องใช้ไอคอนด้านบนเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค มาเริ่มวิธีการกันเลยนะ ผมจะให้ดูจาก YouTube ก่อน ซึ่ง YouTube ใช้ไม่ได้ แต่ผมจะเทสให้ดู จะพยายามหาที่ไม่มีลิขสิทธิ์อีกเหมือนเดิม และผมก็ลืมเหมือนเดิม ต้องไปที่สตูดิโอผมละกันนะ โอเค อันนี้นะชุบ เอาละ ผมจะก๊อป URL จาก YouTube นะครับ Copy นะ แล้วก็ไปเปิดครับ ตัวนี้จะออโต้นะ คือถ้าสมมุติว่าที่เห็นเนี่ย มันขึ้นว่า 19 เนี่ย แสดงว่ามีไฟล์ที่สามารถไปแสดงในหน้าจอให้ ไปแสดงที่หน้าจอของ ทีวีได้เลย นะ แต่เราจะไม่ใช้วิธีการอย่างนี้ เราจะใช้วิธีการ Copy จาก URL เพราะว่า Copy จาก URL มาจะดีในการ Present ที่สุด โอเค คลิกเลยครับ เสร็จแล้วเราคลิกเลือกที่ Enter URL below to start playing it on Chromecast เสร็จแล้วก็เราจะ cast เลยไหม ถ้า cast เลยก็คลิกเลยมันก็ไป cast เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราจะ add to queue ก่อนก็ได้ครับ cast เลยแล้วกัน เสร็จแล้วปุ๊บก็คลิกเลือก มันจะมีไฟล์แบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ ให้เรากดปุ่ม play ส่งไปยัง Chromecast เหมือนเดิม สังเกตตรงจอทีวีนะครับ มันจะวิ่งปลื้ด แล้วก็ปรากฏจอดำ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ URL จากที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ที่หนึ่งที่ คุณก็ลองไปหาดู แต่ผม ไม่ให้ดู แป๊บเดียว ผมไป Copy มาแล้ว URL หลังจากที่ได้ URL มาแล้ว ให้เราคลิกเลือก ที่แอปเหมือนเดิม วาง URL ไปครับ เสร็จแล้ว add to queue ไปเลย และเราลองดูที่หน้าจอดูซิ ปั๊บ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 แค่นี้พอ แค่นี้พอนะครับ มันดูได้นะ ไม่กระตุกด้วย ดีมาก ผมขอหยุดนะครับ ดีมากนะครับ ตรงนี้ไม่กระตุก ดูได้จบเรื่อง โอเค ถัดมาครับ หัวข้อที่ 5 ครับ ดูวิดีโอจาก YouTube ทำยังไง ไม่ยากนะครับ ข้อนี้เราก็เปิด YouTube ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เลือกเล่นสักตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นวิดีโอของผมนั่นเอง หลังจากที่เปิดมาแล้วสังเกตเห็นไหมครับ ด้านล่างเล่นบนทีวี พอคลิก ก็คลิกเหมือนเดิม ก็จะไปปรากฏที่หน้าจอทีวี แล้วก็ดูได้อย่างสบายใจ พอเห็นไหมครับ YouTube ก็ดูง่ายๆนะครับ สรุปในส่วนของการใช้งานเจ้าตัวนี้หนึ่งเลยไลฟ์จาก YouTube ไม่ค่อยกระตุกนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าไลฟ์จาก Facebook กระตุก อันนี้คือใช้งานจริงนะครับ พอใช้งานไปสักพักนึงแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าสมมติสัญญาณดี มันจะดีตามไปหรือเปล่าครับ ถัดมาส่งสัญญาณชนกันค้างทุกครั้งที่สั่งงานใหม่ คือเหมือนกับว่าเราใช้งานไปแล้ว เหมือนกับจองพื้นที่ไปแล้ว แล้วเราสั่งงานจากที่อื่นเข้าไป อย่างเช่นผมไปใช้งานไฟล์หนังจากคอมอยู่ และผมใช้ live stream Facebook ใส่อัดเข้าไปอีกต่อคิว มันจะอึ้งไปเลยนะครับทำไม่ได้ ข้อนี้ข้อเสีย ข้อที่ 3 ครับ เรื่องเสียงต้นทางปรับดังขนาดไหน ปลายทางก็เท่าเดิมตาม volume ของเจ้าตัวทีวีนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับเจ้าตัว Chromecast สำหรับผมผมให้ผ่าน แล้วก็ หลังจากนี้เป็นคลิปหน้าเราจะมารีวิวสำหรับการใช้งานผ่านเจ้าตัวมือถือกันว่าทำยังไงบ้าง และมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ข้อดียังไงข้อเสียยังไง มือถือใช้แล้วเป็นยังไงต้องดาวน์โหลดแอปอะไรมาบ้าง จะทำให้เหมือนกับ PC ได้ไหม ติดตามครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมนายวิสรุตขอบคุณมากครับ สวัสดี สวัสดี และสวัสดีจริงๆ